ที่จะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริง ตื่นเต้น อิโต้ JunjiCollectionHorrorhouse นะคะ
เรามาดูกันว่า
เราจะได้ route A หรือ route B
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะอะไรเข้ามาเราก็เจอ
อุ้ย
เน้นของ
เราจะโดนมนต์ดำกันนะคะ
ข้างหลังน่าจะมี
โอเค
route เขียนอยู่
หนึ่งสองสาม
ไม่มี
อะไรอะเอาไม่มี
route B route B
นี่ Horror Town
เข้าสู่โลกสุดพิศวงในห้วงลึกของคลังสยองJunjiitoCollectionHorror อย่าปล่อยเชือกและจงอย่าอยู่คนเดียว
อ่ะมา
เข้าใจไหมเข้าใจไหมให้น้องโกะอยู่ท้ายสุดแล้วกัน
เข้าใจไหมอยู่คนเดียว เพราะน้องโกดูไม่กลัวน้องโกขอต่อจาก
ได้ค่ะได้ ชอบอะไรสยอง
พี่ฟ้าก็ชอบขอต่อจากน้องโกแล้วกันนะ
อยู่ไหนดีมวย
นาก็ได้
เรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ
มืดมากเลยมองไม่ค่อยเห็นใจ ไม่รู้จะได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ตกใจผีนะคะ
นี่ ใจนี่ เฮ้ยแต่เก่งมากที่แบบไม่ออกกลางคันได้ใช่เก่งมาก
ใช่ใช่
เมลตี้ก็เก่งมากเหมือนกัน มันจะขยับไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้แล้วปะ แล้วก็ออกมาร้านขายของแล้วค่ะ ก็เหมาะอยู่นะเมลตี้ใส่ปะ
หลังมาก ที่มันเป็นฉากมีมเคยเห็นไหม
โอ้ ใหญ่มาก
อันนี้กำลังเป็นตากล้อง vlog อยู่
เพราะว่าน่าจะเป็นบุคคลที่โทรศัพท์เหมาะกับการถ่าย vlog ที่สุดแล้วนะตอนนี้
เออเอาเต็มที่ค่ะ ใช้ให้คุ้มนะคะ
ซื้อมานะต้องใช้ให้คุ้มนะคะ
ไม่มีตู้ติ๊กเกอร์ด้วยนะ
หน้าทองเหมือนกัน
ฝาแฝด
นี่ไงเป็นหน้าแยกมา
<laughs>